มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโกบทที่2ข้อที่1ถึงข้อที่12ความว่า ต่อมาอีก 2-3 วัน พระเยซูเจ้าเสด็จกลับมาที่เมืองคาเปอรนาอุม เมื่อเป็นที่รู้กันว่าพระองค์ประทับอยู่ในบ้าน ประชาชนจำนวนมากจึงมาชุมนุมกันจนไม่มีที่ว่าง แม้กระทั่งที่ประตู พระองค์ประทานพระโอวาทสอนประชาชนเหล่านั้น ชายสี่คนหามคนอัมพาตคนหนึ่งมาเฝ้าพระองค์ แต่เขานำคนอัมพาตนั้นฝ่าฝูงชนเข้าไปถึงพระองค์ไม่ได้ เขาจึงเปิดหลังคาบ้านตรงที่พระองค์ประทับอยู่ แล้วหย่อนแคร่ที่คนอัมพาตนอนอยู่ ลงมาตรงช่องนั้น เมื่อพระเยซูเจ้าทรงเห็นความเชื่อของคนเหล่านี้จึงตรัสแก่คนอัมพาตว่า ลูกเอ๋ย บาปของท่านได้รับการอภัยแล้ว ที่นั่น มีธรรมจารย์บางคนนั่งอยู่ด้วย เขาคิดในใจว่า ทำไมคนนี้จึงพูดเช่นนี้เล่า เขากล่าวดูหมิ่นพระเจ้า ใครเล่าอภัยบาปได้นอกจากพระเจ้าเท่านั้น ทันใดนั้น พระเยซูเจ้าทรงทราบความคิดของเขาด้วยพระจิตของพระองค์ จึงตรัสว่า ท่านทั้งหลายคิดเช่นนี้ในใจทำไม อย่างใดง่ายกว่ากัน การบอกคนอัมพาตว่า บาปของท่านได้รับการอภัยแล้ว หรือบอกว่าลุกขึ้นแบกแคร่เดินไปเถิด แต่เพื่อให้ท่านรู้ว่า บุตรแห่งมนุษย์มีอำนาจอภัยบาปได้บนแผ่นดินนี้ พระองค์ตรัสแก่คนอัมพาตว่า เราสั่งท่านจงลุกขึ้นแบกแคร่กลับไปบ้านเถิด เขาก็ลุกขึ้นแบกแคร่เดินออกไปทันทีต่อหน้าคนทั้งปวง ทุกคนต่างประหลาดใจ ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าและพูดว่า พวกเรา ยังไม่เคยเห็นอะไรเช่นนี้มาก่อนเลย คุณผู้ฟังครับ บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโกวันนี้ ฉายภาพให้เราได้เห็นความเชื่อนอกจากของคนที่เป็นอัมพาตแล้วยังมีเพื่อนของชายผู้เป็นอัมพาตนั้นด้วย และวันนี้พระเยซูเจ้าก็ทรงเห็นความเชื่อของคนเหล่านี้ครับ เพราะว่าความจำเป็นอย่างยิ่งของคนง่อย จึงทำให้เพื่อนๆของเขาลงมือจัดการนำคนง่อยมาพบพระเยซู สิ่งเหล่านี้เองครับสะท้อนถึงชีวิตประจำวันของเรา เป็นคำถามกับการดำรงชีวิตประจำวันของเรากับการดำเนินชีวิตประจำวันของเราว่า เมื่อเราเห็นความต้องการของผู้อื่น เราได้ลงมือทำอะไรช่วยเหลือเขาหรือเปล่า เพราะหลายคน มีความต้องการทางด้านร่างกายและชีวิตฝ่ายจิตซึ่งเราสามารถช่วยได้โดยที่เราลงมือเองหรืออาศัยคนอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อนของคนง่อยวันนี้ เพื่อนของคนง่อยวันนี้ลงทุนลงแรงเพราะเห็นใจเพื่อนมนุษย์ จากเหตุการณ์วันนี้ บทพระวรสารจึงเชิญชวนเราได้แสดงน้ำจิตน้ำใจต่อผู้อื่นด้วยความเห็นอกเห็นใจเช่นเดียวกัน วันนี้เพื่อนของชายผู้เป็นอัมพาต4 คนฝ่าฝูงชน มากมาย เพื่อที่จะนำชายพิการนี้ไปพบพระเยซูเจ้าแต่เขาเข้าไม่ได้จึงเปิดหลังคาบ้านตรงที่พระองค์ประทับแล้วหย่อนแคร่ที่คนอัมพาตนอนอยู่ลงมาทางช่องลมนั้น บ้านเรือนในสมัยพระเยซูเจ้าในสมัยพระคัมภีร์ที่กล่าวถึงในบทนี้ สร้างด้วยหิน หลังคาจะมีลักษณะเป็นทรงราบทำจากโคลนผสมฟาง มีบันไดนอกอาคารทอดขึ้นสู่หลังคา เรียกว่าขึ้นหลังคาได้โดยสะดวก เพราะฉะนั้นเพื่อนของคนง่อยทั้งสี่คนนี้ก็คาดว่าคงหามคนง่อยขึ้นบันไดไปบนหลังคาแล้วก็รื้อหลังคาซึ่งทำจากโคลนและฟางนี้เป็นช่อง จากนั้นก็หย่อนเพื่อนของเขาลงมาตรงที่พระเยซูประทับ พระเยซูเจ้าทรงเห็นความเชื่อของคนเหล่านี้ แต่ว่าก่อนที่พระองค์จะตรัสแก่คนที่เป็นอัมพาต ลูกเอ๋ยบาปของท่านได้รับการอภัยแล้วปรากฏว่าธรรมจารย์บางคนที่อยู่ที่นั่นเห็นว่าคำพูดเช่นนี้เป็นการหมิ่นประมาทพระเจ้าอ้างตนทำในสิ่งที่พระเจ้าเท่านั้นทำได้ ตามบทบัญญัติในยุคนั้นความผิดบาปนี้มีโทษถึงตายครับ เพราะฉะนั้นธรรมาจารย์ก็เข้าใจถูกแล้วที่พระเยซูเจ้าทรงอ้างตนว่าเป็นพระผู้ไถ่แต่พวกเขาตัดสินพระองค์ผิด พระองค์ไม่ได้หมิ่นประมาทพระเจ้าแต่ประการใด เพราะพระเยซูพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าจริง ตามที่พระองค์ตรัสอ้าง และทรงพิสูจน์คำอ้างวันนี้โดยการรักษาชายผู้เป็นอัมพาตผู้นี้ต่อหน้าต่อตาพวกเขาด้วย และเช่นเดียวกันวันนี้ครับพระองค์ได้ตรัสแก่คนเป็นอัมพาตว่าบาปของท่านได้รับการอภัยแล้ว ลุกขึ้น แบกแคร่เดินไปเถิด แต่เพื่อให้ท่านรู้ว่าบุตรแห่งมนุษย์ มีอำนาจอภัยบาปได้บนแผ่นดินนี้ เราสั่งท่านจงลุกขึ้นแบกแคร่กลับไปบ้านเถิด นี่เป็นครั้งแรกจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโกที่พระเยซูทรงเรียกพระองค์เองว่าบุตรมนุษย์ เพราะฉะนั้นคำว่าบุตรมนุษย์เน้นย้ำพระเยซูทรงเป็นมนุษย์แท้ ในขณะที่คำว่าพระบุตรของพระเจ้าทรงเน้นคำว่าทรงเป็นพระเจ้าแท้และวันนี้ในฐานะพระบุตรของพระเจ้าพระเยซูทรงมีอำนาจที่จะอภัยโทษความผิดบาปในฐานะมนุษย์ ทรงร่วมรับรู้ความเดือดร้อนความทุกข์ส่วนลึกที่สุดของเรา และทรงช่วยเราเอาชนะความผิดบาปได้ ลูกเอ๋ยบาปของท่านได้รับการอภัยแล้วจงลุกขึ้น แบกแคร่ กลับไปบ้านเถิด ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ